สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ที่เก่าที่เดิมที่ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เคยมาอาศัยไพเพิงอาศัยฮ่มเงานะครับ เป็นร้านหมูกระทะเก่าที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ เขาก็มานอนอยู่นี่ เที่ยวก่อนก็มาอยู่นี่นะครับ ตอนมากับสาวน้อย แต่ตอนนี้ลำเพลินโชว์บ่มีผู้ใดฮู้จักครับ น้องๆ ทีมแดนซ์ผู้ใดก็บ่มีคนฮู้จัก ทีมงานก็บ่มีคนฮู้จักเนาะ พุ้นพากันอยู่ฝั่งทางพุ้นเนาะ จักสิว่าจั่งใด ผมก็เพิ่งมาฮอดครับ แล่นมาฝั่งทางนี้ บ่ได้แวะเข้าหน้างานเลย ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ แดดร้อนมากนะครับ ปากทางเก่าเขาพานทอง เนี่ยครับ ดูนะ เนี่ยตรงข้ามร้านหมูกระทะเนาะ พอดีพี่น้อง เห็นแต่ป้ายไกลๆ แต่บอสโจกับเฮียหน่อยไกลๆ นะครับ แลงม่วนซื่นนำกันครับ สนามกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ นี่ผมเคยมาแล้ว กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ รอบก่อนนี้ ฮ้อนแฮงครับพี่น้อง ฮ้อนแดดครับ แดดสุดๆ แดดจัดบักคักเลย พวกนะ รถมีไอ้ปอ จอดอยู่ พี่ปอนะครับ จอดอยู่พุ้น เนี่ย ตรงนี้เพิ่นเฮ็ดกันไว้เนาะ กันไว้ แต่เก่านี่เลี้ยวเข้ามานี่แหละ เข้ามานี่ได้ สงสัยเพิ่นสิกันแบบว่า เพิ่นที่เขาเจ้าคนมาขายของเนาะ ครับ บ่ให้เข้ามา แล้วเดี๋ยวมันสิมีรถมีหยังเข้ามาอยู่นี่นะครับ เป็นทางเข้า เขาก็มาอาศัยพื้นที่เพิ่นชั่วว่างชั่วคราวนะครับ พอได้หลบฮ่มเงานี่ครับ จอดอยู่นี่ครับ มาอาศัยเพิ่นหลบฮ่มเงาจอดอยู่นี่ พอดีนะ เมืองแดดพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงๆ ครับ แดดเปรี้ยงๆ เลย พุ้นนะ อยู่กันจั่งใดบุนี่ ฟังทางพุ้น จั่งแดดๆ เนาะ สตาร์ทรถสิเบิดมื้อก็สิบ่ไหวอีกแล้วครับ เมื่อคืนนี้อยู่โคราชครับผม พี่น้องให้การตอบรับอย่างล้นหลามเลยก็ว่าได้นะครับ หลายครับ หลายครับ ทีมงานเขามาฮอดแล้วครับ พุ้นนะครับ โอ้ย จั่งแดดครับ บัดนี้แดด แดด แดดคัก แดดแน่ครับ ได้ฮู้จักกัน แดดทางพี้เนาะ ทางภาคกลาง ก็สิฮู้ว่ามันฮ้อนแบบไหม้แฮง ฮ้อนแบบไหม้คัก ไหม้แฮงเนาะ จนว่า ออกไปนี่คือสิแปะไหม้ มาฮอดช้าบ่เป็นหยังเด้ครับพี่น้องครับ ผมมัน จอดนอนอยู่พู้นนะครับ อยู่โคราชพุ้นละ เพราะว่าคันแม่นมาก็ได้มาหาหม่องจอดคือเก่าอยู่ดีนะครับ หาหม่องจอดหาหม่องนอนคือเก่าอยู่ดี ก็เลยนอนอยู่พุ้นก่อนจั่งค่อยมาเนาะ ยายไลลาวไปจอดไสบุยายไลนะครับ เดินนะครับ ตรงข้ามกับร้านชาบู สงสัยเพิ่นก็สิเช่าห้องน้ำตรงข้ามข้างร้านชาบูคือเก่านั่นแหละครับ เพราะว่าผู้จัดก็สิเป็นผู้จัดทีมเก่าเนาะ เนี่ย ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็อาศัยฮ่มนี่แหละครับ อาศัยฮ่มเงาตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ครับ ขออาศัยฮ่มเงาเพิ่นชั่วคราวเนาะ พอได้หลบฮ้อน แล้วก็นอนในรถค่อยสิบ่แดดนะครับพี่น้อง ชีวิตหมอลำจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ถ้าบ่ได้ไปเช่าห้องเช่าโรงแรมอยู่ ก็สิลำบากแหน่จักหน่อย แต่ว่าคันเฮาไปเช่าห้องเช่าโรงแรมก็สิเป็นเพิ่มค่าใช้จ่าย มีต้นทุนให้เจ้าของเข้าไปอีก เฮ็ดให้มันบ่คุ้มคือว่าล่ะเนาะครับเนาะ นะครับ น้องฟิล์มไปเข้าห้องน้ำ พู้นพอดีตรงนี้เป็นคิวรถเพิ่นเนาะครับเนาะ ตรงนี้เป็นคิวรถเพิ่น เฮาก็เลยเนี่ยครับ ถอยเข้ามานี่ได้การเลย ก็มีฮอยรถเข้ามาจอดหลายอยู่ครับเนี่ย สิเป็นรถไทยทีมงานเขาเจ้านะครับ เพิ่นมาจอด เราก็จอดอยู่ตรงนี้เนาะครับ ใต้ฮ่มใต้หลังคา ถือว่าก็โอเคอยู่ครับ เนี่ยมีหม่องอยู่ ก็โอเคอยู่ แต่ว่าพี่ปอยังบ่ทันได้ไปเอิ้นลาวอยู่ครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายคลิปแล้วสิเอิ้นพี่ปอเข้ามา เอามาจอดอยู่ใกล้กันนี่ พอได้หลบแดด หลบแดดแหน่จักหน่อย เพราะว่าไปจอดอยู่หั่น มันแดดฮ้อนเนาะ พู้นนะ มาแล้วท้าวฟิล์ม เพิ่นนี่สิเป็นคนกินปั๊บออกปั๊บโลดครับนี่ <laughs> ออกจากปั๊มน้ำมันมาเมื่อกี้นี่ครับนี่ เอาอีกแล้ว เอาอีก นี่นะครับ มาแล้ว <laughs> โอ้ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ชีวิตหมอลำนะครับ เรียนรู้ชีวิต มันก็ต้องมีลำบากเป็นธรรมดา ท่านผู้ใดอดบ่ได้รับบ่ได้เป็นคุณหนูผู้ดีก็อยู่ยากครับกับชีวิตหมอลำ เพราะว่าแต่ละมื้อจักสิไปเจอหน้างานแบบใดแหน่จักสิไปพ้อแนวใด มีบ่ล่ะห้องน้ำไปขอเขาเพิ่นบ่เพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
มันเป็นหม้องขึ้นรถอยู่แล้ว
อ๋อมันเป็น
สาธารณะ
ฮะ
มันเป็นห้องน้ำสาธารณะอยู่แล้วมันเป็นหม้องขึ้นรถไหม มีร้านกับข้าวพร้อมเลย
อ๋อ เอาติมันเป็นคล้ายๆคิวรถเขาเจ้าแม่นบ่
ก็เลยไปเช็คอินนะมาฮอดมันต้องเช็คอินนะ
โอ้มันต้องเช็คอิน <laughs> ไปย่างไปเอิ้นแม่ปอเอารถมาจอดไปที่ตวนเราคันบ่นั้นก็โทรเอาก็ได้เลาสิอันนั้นบ่คันย้านมันตากแดดที่ตวนเราโอปอเนี่ยครับชีวิตหมอลำช่างระกำ <laughs> ลำบากเหลือเกินเพราะอะไรยังไงเนี่ยครับก็สิประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเนี่ยเรามาฮอดแต่โดนแล้วล่ะเบิ่งทรงเพราะว่าเราพี่ปอส่วนมากเราสิยิงยาวเทื่อเดียวเข้าหน้างานเลยนะครับผมพี่ปอแหน่ยายไลแหน่แต่ว่าไอ้บ่าวตุ้ยเที่ยวก่อนเราก็มานี่แหละครับมาอยู่นำกันสงสัยเที่ยวนี้เราสิถ่ายคลิปอยู่พุ่นแต่ว่าผมคือสิบ่ไหวดอกครับพี่น้องเบิ่งแดดปานนี้โอ้ยบ่ไหวเบิ่งครับเบิ่งแดดโอ้ยไหม้แบบไหม้เหนียวๆแหมฮ้อนแบบใหม่ๆเหนียวๆก็เลยคิดว่าแต่ว่าก็ลมอยู่แต่ว่าลมฮ้อนลมมามันลมเตาอบมื้อนี้เราอยู่ที่อิหยังก็พิกัดปากทางเข้าพานทองนะครับตรงข้ามกับร้านเนื้อย่างอิหยังก็ว่าไข่มุก
ไข่มุกหมูกระทะ
หมูกระทะนะไข่มุกหมูกระทะครับพ้อกันมื้อแลงมาม่วนมาซื่นกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์คืนนี้เป็นคืนที่3ของการเปิดฤดูกาลของงานเฮานะครับผมเนี่ยมื้อนี้เป็นมื้อที่3เนาะครับลงมาทดสอบความอดทนน้องๆน้องใหม่น้องนิวเจนแล้วก็คนที่สมาชิกที่ยังบ่ทันได้เคยเป็นหมอลำเนาะครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเอ้าสู้ไปนำกันครับคลิปหน้าพ้อกันก็แล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ